ครอว์ฟอร์ดจริงจังกับการเจอกับคาเนโล โดยล่าสุดนั้นมีแฟนมวยหลายๆคนไม่เชื่อว่าเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดจะสามารถขึ้นชกกับทางซาอูล Canelo Álvarez ได้ หลังจากที่ครอว์ฟอร์ดเอาชนะน็อกสเปนจูเนียร์ได้ เขาก็มีความสนใจที่จะขึ้นชกฟาดปากกับทางซาอูล คาเนโล ซึ่งเป็นแชมป์โลกหนึ่งเดียวในพิกัด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ สำหรับครอว์ฟอร์ดเขาเริ่มชกที่รุ่นไลท์เวท ส่วนคาเนโลส่วนมากเขาจะชกที่รุ่นมิดเดิลเวท หนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์เป็นส่วนใหญ่ และคาเนโลเองเขาก็เคยเอาชนะน็อกเซอร์เกย์โควาเลฟในพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ในปี สองพันสิบเก้า อีกด้วย ซึ่งการจับคู่กันระหว่างครอว์ฟอร์ดและคาเนโลนั้นเริ่มมาได้ไม่กี่เดือน แต่แนวคิดดังกล่าวเริ่มได้รับความสนใจ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าครอว์ฟอร์ดเริ่มชกได้อย่างสนุกเร้าใจขึ้น และเขาก็สามารถเอาชนะน็อกสเปนจูเนียร์ในไฟต์ล่าสุดได้ ส่วนทางคาเนโลเอง เขาก็จะขึ้นชกกับเจอร์เมลชาโล ในวันที่ สามสิบ กันยายนที่ทีโมบายอารีนาในลาสเวกัส ซึ่งล่าสุดนั้นครอว์ฟอร์ดได้ให้สัมภาษณ์ว่า ทำไมถึงตลกล่ะ เมื่อเขาถูกถามถึงการขึ้นชกกับคาเนโล ผมหมายถึงสิ่งที่ผมพูด ฟังนะ นั่นคงเป็นโอกาสของผม ที่จะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดเก่งแค่ไหน ถ้าคาเนโลชนะชาโล และเขาก็ยอมรับไฟต์กับผม ผมก็อาจจะเพิ่มพิกัดไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ เพื่อท้าทายเขา โดยไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัว แล้วไฟต์นั้นก็จะเกิดขึ้น เทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด แชมป์โลกหนึ่งเดียวพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์กล่าวนั่นเอง